จึ๊บ เฮ้ยสองต้นเลย เหลือต้นเดียวพี่น้อง กิ่งเก่าๆแก่ๆมันเยอะนะ โอ้ โอ้ โนดูห้าแก้วฟอแฮนไว้
Jeg mister alle dine træer, hvis du har den i hånden. Den der, de to lange der, dem kan du godt klippe ned også. Helt
นี่แหละ คือถ้าให้เขาสั่ง ถ้าให้เขาบอกลุงให้ลุงบอกนะคะ คือเขาก็จะ happy แต่ถ้าว่าเราไปตัดของเขาอะไรเงี้ย เขาก็ไม่น่าตัดอะไรเงี้ย อันนี้เขาบอกให้ตัดนะ ให้เขามาดูเอง เนาะ เดี๋ยวโทษ อย่างนี้ป้าโมนาว่ามันก็ต้องตัดด้วยละมั้ง มันก็ เนาะ แล้วแต่ให้เขามา ดูแล้วก็ บอกกันแล้วกัน เราชอบตัดนะคะ <laughs> ถ้าเป็นป้าโมนาก็คือตัดหมด <laughs> อันนี้มันเป็นต้นที่เขาขึ้นมาใหม่ ลุงไม่อยากให้ตัดนะคะ แต่เดี๋ยวลุงก็คงมาแต่ง ที่แห้งๆแล้ว ตัดแต่งนะคะ เห็นไหมคะ เขามาตัดแต่งเขาเอง อันนี้เป็นแบบพับดีมากเลยทุกคน อันนี้เป็นเลื่อยมือถือที่ป้าโมนาตัดเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ เนี่ย ของยี่ห้อนี้เลยนะคะ ดูแกนอย่าเยี่ยมป่ะ
Ja, så stopper vi lige der. Og de er tykke, dem der.
เนี่ย
Ja, det er kun en tyk.
สุดท้ายก็ตัดหมด
Så.
ตัดหมดไม่เหลือหลอเลย สรุป เสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาตะกุยตะกุยขยะพวกนี้ต่างหากนะคะเนาะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อย
Skal altid i hvert fald den der tilbage. Du bare ikke har den.
โอ้ยเลี่ยม ทุกอย่างเลี่ยมเชี่ยม คุณชนะ ประดิษฐ์การขอบคุณค่ะทักทายจ้ะ ฮ่าฮ่าฮ่า หายหมดนะคะ ทีนี้หายหมดเลย นะคะ ลุงก็ทำความสะอาดต่อนะคะ ลุงบอกว่าให้เอาตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ยไปคืนเพื่อนบ้าน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเธอต้องอยากได้แน่อะไรเงี้ย เครื่องมือนะคะ